มีเงิน 1,000 บาท ต้องการซื้อสีทาบ้าน จะได้รุ่นไหน แบรนด์ไหน ไปดูกันเลยค่ะ
ปทุมรัฐสวัสดีค่ะ วันนี้ลูกค้าต้องการสีอะไรคะ
พอดีหนูจะซื้อสีไปทาห้องนอนใหม่อะค่ะ ขอเป็นโทนสีขาวนะคะ
ผนังลูกค้าเนี่ยเป็นปูนใหม่หรือปูนเก่าคะ
เป็นปูนใหม่ค่ะ
โอเค เป็นปูนใหม่ที่ยังไม่ได้ทารองพื้นเลยใช่ไหมคะ
ยังค่ะ
โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวแอมมีสินค้าแนะนำค่ะ ด้านนี้ค่ะลูกค้าเดี๋ยวจะพาไปดู
พี่คะ แต่ว่าพอดีหนูมีงบจำกัด 1,000 บาทอะค่ะ
ไม่เป็นปัญหาเลยค่ะ เดี๋ยวพี่แนะนำให้นะคะ ตัวนี้เลยค่ะ TOA 4 Season 2 in 1 นะคะ ตัวนี้ค่ะ สวยทนคุ้มค่าทุกสภาวะค่ะ เป็นสีทับหน้ารวมรองพื้นในตัวค่ะ ตัวนี้นะคะ ยึดเกาะดีเยี่ยมค่ะ ไม่ต้องผสมน้ำค่ะ สามารถทาได้เลย ถ้าทาเองนะคะ คุ้มค่าประหยัดมากไม่ต้องเปลืองค่าช่างเลยค่ะ
ราคาเท่าไหร่อะคะ
ถังนี้นะคะอยู่ที่ 850 บาทค่ะ
เอาหนึ่งถังค่ะ
เราจัดให้ค่ะ ชำระเงินนะคะ ทั้งหมด 850 บาทค่ะ รับเงินมา 1,000 บาทค่ะ
Four Season 2 in 1 ในงบแบงค์เทามีทอน บริการดี สต็อกแน่นส่งไว มาที่ปทุมรัฐเลยนะคะ มากันเยอะๆนะ